สวัสดีครับผมต้อมจาก CarInner ครับวันนี้ผมจะมาขับทดสอบรถยนต์ไฟฟ้า Hyundai ioniq 5 นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ Hyundai นะครับซึ่งทาง Hyundai Mobility ประเทศไทยก็ได้นำมาจัดแสดงในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็จำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วก็เปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนนะครับมาขับทดสอบจากกรุงเทพไปจังหวัดอยุธยาไปกลับนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดในเรื่องของการขับขี่ถ่ายทอดในเรื่องของข้อมูลการใช้พลังงานต่างๆฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ติดตั้งเข้ามาใน Hyundai Ioniq 5 รุ่นนี้นะครับว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่ทันสมัยใน ioniq 5 นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมากนะครับได้รับรางวัลมาหลากหลายรางวัลทั่วโลกเช่นกันนะครับต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาเลยนะจากแดนกิมจิรถไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับก็ได้รางวัลมามากมายแล้วก็ในเรื่องของ feeling การขับขี่ต่างๆก็จะถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้ทราบว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับจริงอยู่ครับว่าราคาค่าตัวของมันนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนต้องบอกว่ามันแพงกว่าโดยในรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่นพรีเมียมตั้งราคาเอาไว้ 1,699,000 บาทแล้วก็ในรุ่นถัดขึ้นไปก็คือในรุ่น Exclusive นะครับราคาที่ตั้งเอาไว้ 1,899,000 บาทส่วนรุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่น First Edition ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ 2,399,000 บาทนะฮะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยสำหรับที่ทำตลาดในบ้านเรานะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่แตกต่างกันไปในส่วนของประสิทธิภาพของมอเตอร์ก็แตกต่างกันไปถ้าเป็นรุ่นท็อปรุ่นรองท็อปก็จะได้กำลังของมอเตอร์ที่แรงขึ้นมาหน่อยแล้วก็แบตเตอรี่ขนาดใหญ่วิ่งได้ไกลมากขึ้นแต่ว่าในรุ่นเริ่มต้นนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ58 กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อปแบตเตอรี่ลูกใหญ่หน่อยวิ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้สำหรับรุ่นท็อปและก็รุ่นรองท็อปนะครับก็จะอยู่ที่ 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะขับในรุ่นท็อปเลยนะในรุ่น First Edition นะครับขับไปกลับกรุงเทพอยุธยาเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ไปพลังงานที่ใช้ไปนะครับจากการชาร์จเต็ม1ครั้งวิ่งออกจากกรุงเทพไปที่อยุธยานะครับใช้พลังงานไปเท่าไหร่แล้วก็ feeling การขี่มันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับรถจีนอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างฟีเจอร์เด่นๆในรถยนต์รุ่นนี้นะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดสอบนะครับมาทำความรู้จักถึงสเปคทำความรู้จักถึงตัวรถของเจ้า Hyundai Ioniq 5 รุ่นนี้กันก่อนครับ Ioniq 5 ที่ทำตลาดในบ้านเราก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้นเลยก็คือในรุ่น Premium ส่วนรุ่นถัดขึ้นไปหรือว่ารุ่นรองท็อปเป็นรุ่น Exclusive และก็รุ่นท็อปสุดในวันนี้นะครับที่เราได้ขับทดสอบกันก็คือในรุ่น First Edition ครับจุดที่ต่างกันสำหรับทั้ง 3 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นพรีเมียมก็จะใช้กำลังมอเตอร์สูงสุดแค่ 170 แรงม้า ส่วนในรุ่น Exclusive แล้วก็ First Edition คันนี้นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 217 แรงม้า ส่วนแรงบิดเท่ากันทั้ง 3 รุ่นย่อยนะครับ อยู่ที่ 350 นิวตันเมตรครับ และก็ในเรื่องของ แบตเตอรี่นะครับที่ติดตั้งเข้ามาในรุ่นเริ่มต้นหรือว่าในรุ่นพรีเมียมนะครับก็จะใช้แบตเตอรี่ขนาด 58 กิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนในรุ่น Exclusive และก็รุ่น First Edition นะครับก็จะใช้แบตเตอรี่ขนาด 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ternary นะครับหรือว่า NMC นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม 1 ครั้งนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นเลยรุ่นพรีเมียมนะครับ ก็จะสามารถวิ่งได้ไกลมากที่สุด 384 กิโลเมตร แต่ว่าในรุ่น Exclusive แล้วก็ First Edition ที่ใช้แบตเตอรี่ลูกใหญ่กว่านะครับ แบตเตอรี่ขนาด 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ หลังจากชาร์จเต็มแล้วนะครับ ในรุ่น Exclusive ก็วิ่งได้ไกลมากที่สุด 481 แล้วก็ถ้าเป็น First Edition คันนี้นะครับ วิ่งได้ไกลมากที่สุด 451 กิโลเมตรครับ ก็เรียกได้ว่าแตกต่างกันนะ ถ้าเทียบกับในรุ่น Exclusive ซึ่งเราก็ได้ถามข้อมูลมาแล้วว่ากำลังมอเตอร์เท่ากันทำไมมันถึงมีระยะทางในการวิ่งที่ต่างกันหลังจากที่เราชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลกันมาว่านะครับตัวล้อที่ใหญ่กว่านะครับในรุ่น First Edition ที่ใช้ล้อขนาด 20 นิ้วนะครับทำให้มันมีระยะทางในการวิ่งที่สั้นลงเล็กน้อยครับ ส่วนในเรื่องของประสิทธิภาพอัตราเร่งนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรียกว่าเหมือนกันทั้ง 3 รุ่นย่อย แต่ว่าในเรื่องของอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในรุ่น Exclusive แล้วก็ First Edition ก็จะทำได้แรงกว่าเร็วกว่านะครับ อยู่ที่ 7.4 วินาที แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมที่มีมอเตอร์กำลังน้อยกว่า ก็จะทำเอาไว้อยู่ที่ 8.5 วินาทีครับ ในเรื่องความสามารถในการชาร์จไฟนะครับ ต้องบอกว่าจุดชาร์จไฟที่ติดตั้งเข้ามาบริเวณด้านท้ายนะครับ เก๋ไก๋เลยนะครับ เปิดปิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า และก็เต้าเสียบชาร์จก็จะเป็นแบบ CCS Combo Type 2 นะครับ มีด้วยกัน 7 pin ซึ่งความสามารถต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ ถ้าเราจะดูจากสเปคแล้วนะครับ มันก็เทียบชั้นรถยนต์จากยุโรปได้อย่างสบายๆนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ต่างเมื่อเทียบกับรถยนต์จากประเทศจีน หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเช่นกันครับ ซึ่งในเรื่องของการชาร์จไฟในกระแสสลับหรือว่าไฟ AC นะครับ ก็สามารถชาร์จไฟหรือว่าสามารถรองรับการชาร์จได้สูงสุดถึง 10.5 กิโลวัตต์เช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการชาร์จในรูปแบบของไฟ AC นะครับได้ยาวนานนะครับ ในรุ่นพรีเมียมก็สามารถชาร์จได้จนถึง 4 ชั่วโมง 59 นาทีนะครับ ชาร์จเต็ม เพราะว่าแบตเตอรี่ก็จะลูกเล็กกว่า แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่น Exclusive หรือว่าในรุ่น First Edition ที่มีแบตเตอรี่ใหญ่กว่า 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ความสามารถในการชาร์จจาก 0 ถึง 100%เต็มนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง 9 นาทีครับ ส่วนการชาร์จแบบไฟกระแสตรงไฟ DC นะครับ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ สามารถรองรับการชาร์จไฟได้สูงสุดถึง 350 กิโลวัตต์ หรือว่า Ultra Fast Charge นั่นเองนะครับ ชาร์จเร็วนะครับ จาก 10 ไปจนถึง 80%ในรูปแบบของ DC Charge หรือว่าไฟกระแสตรงนะครับ ในเวลาเพียง 17.16 นาทีเท่านั้นครับ นอกจากนี้ทั้ง 3 รุ่นย่อยก็สามารถแชร์ไฟหรือว่าแบ่งปันกระแสไฟนะครับ แบ่งปันพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบที่เรียกว่า V2L ได้ให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งปันไฟได้สูงสุดถึง 220 โวลต์ 3.6 กิโลวัตต์ หรือว่า 15 แอมป์ด้วยกันครับ ด้านดีไซน์การออกแบบของ ioniq 5 รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น flagship ที่มีความล้ำสมัยมาก ๆ เป็นรถยนต์ crossover ไฟฟ้า 100%ที่ออกแบบบนโครงสร้างหรือว่าบนแพลตฟอร์มที่เรียกว่า eGMP Platform หรือว่าแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้า 100%ครับ แนวคิดในการออกแบบ Hyundai Ioniq 5 รุ่นนี้นะครับ ก็มีการนำแนวคิดของเจ้า Pony ในปี 1974 ของ Hyundai นะครับมาเป็นต้นแบบในการดีไซน์ในการออกแบบ Ioniq 5 ซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับคว้ารางวัลการออกแบบในระดับโลกมามากมายเช่นกันสำหรับ Ioniq 5 รุ่นนี้ครับดีไซน์รอบคันนะครับก็จะมีเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็จะมีไฟที่เรียกว่า Parametric Pixel นะครับตกแต่งเอาไว้บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับนอกจากนี้นะครับกันชนหน้าก็ยังมีดีไซน์เป็นรูปตัว V ที่สวยงาม ฝากระโปรงด้านหน้านะครับออกแบบคล้ายๆกับ clamshell รวมทั้งมือเปิดประตูนะครับเป็นแบบปรับพับได้พับเก็บได้นะครับก็ถือว่าเป็นมือเปิดประตูเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้ายุคนี้นะครับมีดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับนอกจากนี้นะครับล้อที่ใช้ในรุ่นท็อปสุดก็จะติดตั้งล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ซึ่งมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปนะครับเช่นเดียวกับตัวหลังคาเป็นหลังคาแบบกระจกนะครับเป็น Vision Roof ที่มีความโปร่งโล่งสบายนะครับเป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่ครับ พอเข้ามานั่งภายในโดยสารนะครับเข้ามาขับแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าดีไซน์ภายในมันก็จะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายแม้ว่าตัวรถอาจจะดูไม่สูงตัวรถอาจจะดูไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเข้ามานั่งแล้วนะครับก็สมกับเป็นรถยนต์ที่มีฐานล้อขนาด3เมตรหรือว่า 3,000 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่มีระยะฐานล้อยาวจริงๆครับนอกจากนี้นะครับพอเรามานั่งแล้วนะครับก็ต้องชื่นชมเลยนะในเรื่องของการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆการดีไซน์การออกแบบต่างๆตั้งแต่แผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับที่มีจอ2จอเรียงติดกันไม่ว่าจะเป็นจอของมาตรวัดเรือนไมล์และก็จอของเครื่องเสียงต่างๆก็จะเป็นจอ interface ที่จะแสดงข้อมูลการขับขี่ทั้งหมดรวมทั้งก็ยังมีจอที่เป็นกล้องแสดงภาพซ้ายขวาติดตั้งเอาไว้ด้วยตรงนี้ก็เหมือนกับรถยนต์ฮุนไดรุ่นใหม่ๆจุดที่น่าประทับใจเลยก็คือความละเอียดของหน้าจอความละเอียดของภาพที่แสดงเอาไว้อย่างชัดเจนรวมถึงก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้หลากหลายแล้วก็มองในเรื่องของการเดินทางในความเร็วสูงก็ยังสามารถมองกล้องด้านหลังได้อย่างชัดเจนเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของเครื่องเสียงก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะติดตั้งลำโพง Bose มาให้รอบคันครับก็เรียกได้ว่าเพลิดเพลินกับการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อในระบบไร้สายแล้วก็ยังสามารถรับชมความบันเทิงในรายละเอียดเสียงที่ดีมากสำหรับในลำโพง Bose เช่นกันครับและนอกจากเครื่องเสียงก็ยังประทับใจในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เบาะนั่งนะครับก็จะมีโหมดที่เรียกว่า Zero Gravity Seat นะครับเบาะนั่งก็สามารถปรับเอนลงมาเลยนะครับทำให้เราผ่อนคลายหรือว่านอนพักผ่อนได้อย่างเต็มที่สำหรับในเรื่องของการนั่งเบาะคู่หน้า สามารถปรับเอนหรือว่าปรับองศาได้อย่างเหมาะสมเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ลองมานั่งเป็นผู้โดยสารด้านหลังดูก็ยังประทับใจ เพราะว่าเบาะนั่งด้านหลังก็สามารถปรับเอนได้ด้วย หลากหลายรูปแบบแล้วก็ปรับเอนได้เยอะเช่นกัน ตรงกลางก็สามารถเปิดลงมาเป็นที่วางแก้วน้ำที่วางขวดน้ำแล้วก็แผงข้างประตูต่างๆ ที่มีการติดตั้งไฟที่เรียกว่า Ambient Light นะครับไฟส่องสว่างไฟเพิ่มอารมณ์การขับขี่ผู้โดยสารนะครับ ก็สามารถปรับได้มากถึง 64 เฉดสีครับ นอกจากนี้นะครับผมก็ยังประทับใจในเรื่องของการตกแต่งบริเวณแผงข้างประตูต่างๆ ดีไซน์แผงข้างประตูมือเปิดมือจับต่างๆ ก็ยังเป็นที่เท้าแขนได้ด้วย แล้วก็สามารถวางสมาร์ทโฟน วางโทรศัพท์มือถือได้ด้วยเช่นกันครับ ก็จะมีความหลากหลายนะในเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์ แล้วก็การออกแบบที่สามารถใช้งานได้สะดวกมากครับ ส่วนอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า ระบบเบรกเป็น Electronic Brake Booster เป็นระบบไฟฟ้าที่ติดตั้งเข้ามาทั้งหมด เช่นเดียวกับ rack พวงมาลัยนะครับ ก็ยังใช้ในระบบไฟฟ้าเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการออกแบบหรือว่ามีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของระบบรองรับ หรือว่าในส่วนของช่วงล่างที่น่าสนใจมากเช่นกัน ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ multi-link แต่ว่าจุดที่ดูแตกต่างกันอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ปีกนกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งหมด จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักที่น้อยลง แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากเช่นกัน เมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์อื่นๆ ก็จะเห็นได้ว่า ioniq 5 นะครับ ก็จะมีช่วงล่างที่ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะครับ วัสดุต่างๆที่นำมาใช้กับช่วงล่างก็ถือว่าดีเลยครับ ช่วงการทดสอบนะครับ เราก็เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นการขับไปกลับเรียกว่าเส้นทางนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลเมตรเศษๆซึ่งระยะทางเมื่อเราดูจากมาตรวัดเรือนไมล์ก็จะแสดงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 389 กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าต่ำกว่าที่เคลมเอาไว้พอสมควรนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเป็นรุ่น First Edition นะครับ ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่ขนาด 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงจนเต็มนะครับ ก็ยังมีความสามารถในการวิ่งได้ประมาณ 451 กิโลเมตร ซึ่งผมคาดการเอาไว้ว่ามันก็น่าจะคำนวณจากผู้ที่ใช้ก่อนหน้านี้ มันทำให้ตัวความสามารถในการวิ่งน้อยลงไปเล็กน้อยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ซึ่งเมื่อลองดูจากปริมาณไฟนะครับที่วิ่งได้ก็เกือบๆ 400 กิโลเมตรนะ ประมาณ 389 กิโลเมตร ซึ่งทริปนี้ไปกับกรุงเทพอยุธยาก็น่าจะอยู่ที่ 200 กิโลเมตรเศษๆรุ่นนี้ก็น่าจะทำได้อย่างสบายๆ แต่ว่าขาไปนะครับเราก็ยังหงุดหงิดกับช่วงล่างที่ค่อนข้างสะเทือนนะ ตอนแรกเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันค่อนข้างสะเทือน มันค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันกระด้างนะครับ ตอนแรกเราก็ไม่ได้เช็คอะไรมากมาย ก็ดูในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองกระแสไฟ การจ่ายกระแสไฟไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลองจับในเรื่องของการบังคับควบคุมต่างๆนะครับ มันก็ทำจริงๆแล้วมันก็ทำได้ดีนะ เพราะว่าระบบไฟฟ้าต่างๆ มันก็ตอบสนองได้อย่างแม่นยำ แต่ว่าอาการสะเทือนที่ตอบสนองขึ้นมานะครับ มันก็มีมากพอสมควรนะครับ ในจังหวะที่เราไปถึงจุดกลางทางหรือว่าไปถึงตัวเมืองอยุธยาแล้วนะครับ เราก็มีโอกาสแวะพักก่อนที่จะเดินทางกลับ ช่วงนั้นเราก็มีโอกาสเช็คหน้าจออีกครั้งนะครับ ในหน้าจอก็แจ้งขึ้นมาว่าลมยางทั้ง4นะครับ ก็อยู่ที่ 51 ปอนด์นะครับ หรือว่า 51 PSI นะครับ ต้องบอกว่าแรงดันลมยางสูงมากนะครับ ที่เขาเติมเอาไว้นะครับ เราก็ทำการปรับลดนะครับ พอมาดูข้างประตูแล้วนะครับ ลมยางก็แจ้งไว้ว่าใช้งานหรือว่าเติมเอาไว้นะครับ ในเรื่องการใช้งานในช่วงที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 36 PSI ครับ พอผมลดแรงดันลมยางให้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ ต้องบอกว่ามันขับดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แล้วก็ช่วงล่างที่มีอาการเต้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันกระด้างมากๆนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับ ใช้งานได้อย่างสบายนะครับ ล้อขนาด 20 นิ้ว เส้นนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ พอลดแรงดันลมยางมาอยู่ที่ 36 ปอนด์หรือว่า 36 PSI เป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าช่วงล่างก็ให้ความนุ่มสบายขับขี่ปกติมากๆเลยครับ ส่วนในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถยนต์รุ่นนี้ทำได้ประมาณ 7.4 วินาทีก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ร้อนแรงหรือว่าจี๊ดจ๊าดจัดจ้านอะไรมากมายนะครับอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยประมาณเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับตรงนี้ก็น่าจะทำได้ประมาณ 8 วินาที ถ้าถามว่ามันแรงพอไหมนะครับมันก็ทำอัตราเร่งได้แรงยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับรวมทั้งความเร็วปลายที่ทำเอาไว้นะครับหรือว่าเคลมเอาไว้สูงสุดถึง 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเลย 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็โดนใบสั่งแล้วนะครับมันก็ทำได้อยู่นะครับอัตราเร่งต่างๆนะครับก็ได้รับการปรับจูนเอาไว้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับสำหรับในตัวของระบบความปลอดภัยชั้นสูงมันก็ติดตั้งมาให้นะ Hyundai ก็จะเรียกมันว่า Hyundai Smart Sense นะครับเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยชั้นสูงที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของ Smart Cruise Control นะครับพร้อมกับ Stop and Go นะครับหรือว่าในเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันที่สามารถทำได้จนถึงจุดหยุดนิ่งมี Blind Spot แจ้งเตือนมุมอับสายตาต่างๆก็ยังติดตั้งมาครบครับรวมทั้งก็ยังติดตั้งระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจรนะครับระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในช่องจราจรหรือว่าอยู่ในเลนก็ยังติดตั้งมาครบครับและที่ขาดหายไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Hyundai Smart Sense ก็คือระบบช่วยเตือนก่อนการชนพร้อมกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับก็ยังมีเอาไว้ครบเช่นกันครับลองดูข้อมูลจากการใช้งานนะครับเมื่อเช้าก็มีปริมาณไฟที่สามารถวิ่งได้ไกลมากถึง389 กิโลเมตรและก็เราไปกลับในทริปนี้นะครับ178 กิโลเมตรก็ยังมีไฟเหลืออยู่ที่ประมาณ 47% นะครับเราใช้ไป 53% ซึ่งปริมาณไฟ 47% ที่เหลือนะครับก็ยังสามารถวิ่งได้ไกลมากถึง 211 กิโลเมตรด้วยกันครับก็ถือว่าสบายๆนะจากการวิ่งใช้งานในครั้งนี้ครับด้านการใช้พลังงานหรือว่าการใช้กระแสไฟใน Hyundai Ioniq 5 รุ่นนี้นะครับมันสิ้นเปลืองอะไรอย่างไรบ้างนะครับที่เราลองวัดดูนะจากความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะจ่ายไฟหรือว่าจะใช้ไฟอยู่ที่ 12.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับและก็ในช่วงความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะจ่ายไฟอยู่ในช่วง 17.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับส่วนความเร็วสูงนะครับก็จะใช้ไฟหรือว่าจะกินกระแสไฟอยู่ที่ 18.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับโดยสรุปเลยนะหลังจากที่ได้ขับทดสอบเจ้า Hyundai Ioniq 5 รุ่นนี้นะครับหน้าตามันโฉบเฉี่ยวมากนะครับใจจริงผมก็อยากจะเห็นนะในราคาที่ถูกกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดหรือว่ารุ่นที่ผมได้ขับอยู่นะครับเป็นรุ่น First Edition ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเลยนะ 2,399,000 บาทนะครับราคาค่อนข้างดุดันแต่ว่าได้ในเรื่องของ Material ได้ในเรื่องของวัสดุต่างๆที่ตกแต่งเข้ามานะครับเป็นวัสดุที่ดีจริงๆรวมถึงดีไซน์ของตัวรถนะมัน มะเทิงมากมันเท่มากนะผมว่ารถไฟฟ้าที่มีดีไซน์ประมาณนี้นะครับมันก็สวยสะดุดตานะครับไม่ซ้ำแบบใครแล้วก็ วัสดุก็ประทับใจการออกแบบภายในฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาก็ค่อนข้างประทับใจแม้ว่าความแรงของมอเตอร์อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าให้มาประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับเทียบกับรถยนต์เครื่องยนต์เทอร์โบรถยนต์ไฮบริดแรงๆได้อย่างสบายๆครับสำหรับ Hyundai Ioniq 5 รุ่นนี้ครับ ต้องบอกว่ามันไม่ธรรมดาเลยนะหลังจากที่เราได้ขับทดสอบเจ้า Hyundai Ioniq 5 ซึ่งเป็นสัมผัสแรกของเราเหมือนกันนะที่ได้ขับรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายเกาหลีแบบเต็มๆครั้งนี้นะครับขับในรูปแบบใช้งานจริงส่วนในเรื่องของกำลังต่างๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ากำลังของมอเตอร์มันก็มีมากอยู่แล้วนะครับในรุ่นท็อปก็ 2,399,000 บาทกำลังนะฮะมหาศาลมอเตอร์ติดตั้งเอาไว้ด้านหลังอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในเรื่องของพละกำลังต่างๆมันก็ตอบสนองได้เป็นอย่างดีจังหวะเร่งแซงต่างๆนะครับมันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับนี่ฮะน่าสนใจมากๆสำหรับ Hyundai Ioniq 5 นะครับในช่วงท้ายก็ต้องขอขอบคุณทาง Hyundai Mobility ประเทศไทยนะครับที่มอบโอกาสให้เรามาขับทดสอบรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศเกาหลีนะครับที่นำเข้ามาจำหน่ายนะครับน่าใช้ น่าสนใจมากๆครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ